อืม
อร่อยมากร้านนี้
ฉ่ำโบ๊ะ นั่นไงโอ้โห กินเหมือนเพิ่งกินร้านแรก แต่จริงๆแล้วร้านที่สองแล้ว
Wow.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะคะ
มากินก๋วยเตี๋ยวกัน
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อย เรากินกันมาตั้งแต่ จะยี่สิบปีแล้วมั้ง โอ้โหนี่เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเด็ดมาก
เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะคะ อร่อยมาก ไป ถ้วยในถ้วยก็จะมีอะไรบ้าง โอ้โหกำลังอร่อยเลย นี่ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู ชื่อร้าน แดงชวนชิม ขายอยู่แยกสี่แยกเทพารักษ์นะคะ สมุทรปราการ ใครผ่านมาแถวนี้น่าจะรู้จักแหละ เพราะว่า เขาขายมานานแล้ว วันนี้มีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็เลยมาแวะทานดู รสชาติยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ยี่สิบปีที่แล้วยังไงก็อย่างนั้น กินตั้งแต่ยังไม่แต่งงานกันเลยนะ วันนี้นักรีวิวคือ หิวมาก
อร่อย
อร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยเหมือนเดิม อร่อยมาก
จุกๆจ้ะ อือหือ น่ากินมากเลยค่ะ แปว <laughs> จะมากินอะไรกันวันนี้
ข้าวมันไก่
ร้านที่สอง
ร้านที่สองแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาดูกัน มันดีมาก
Wow.
นี่ได้มาแล้ว น่ากินมากเลย พริกขิงพร้อมนะจ๊ะ พริกจุกๆอุ้ย โอ้โห อุ้ย <laughs> กินได้เหรอ ไหนใส่อะไรอีก
ยิวดำ
อ่ะ ไป โอ้โห ร้านนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงไม่
อ่ะ ไป ร้านนี้เป็นร้านที่สอง
<laughs> ร้านที่สองแล้วนะ
<laughs>
แต่ควรจะเปิดแมสพูดนะไม่ได้ยินหรอก
อร่อยไหม อร่อยเหมือนเดิมไหม วันนี้อาจจะเก็บภาพไม่หมดนะ เพราะเรา <laughs> ถ่ายแบบ ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจมาถ่าย แต่ว่าอยากให้เห็นว่าร้านนี้อร่อยมาก ไก่ดีมาก
ซุปก็อร่อย
ฮะ อร่อยเหมือนเดิมนะ
อร่อย
นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เราสั่งเป็นเนื้อสะโพก เนื้อไก่เขาฉ่ำแบบ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย ให้ เอฟ ซี เธอดูใกล้ๆหน่อยดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวได้
โหเป็นไง โอ้โห อย่างเงี้ย ไก่ไม่ตบไม่ตีนะจ๊ะ ไม่ตบไม่ตีไม่บาง <laughs> ดีใช่ไหม ราคาก็ไม่แพงนะคะ ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบ อะไรอ่ะ ตับนี้ ตับไฮไลท์ของงาน ไว้ อือหือ
อร่อยมากร้านนี้
ฉ่ำโบ๊ะ นั่นไง โอ้โห กินเหมือนเพิ่งกินร้านแรก แต่จริงๆแล้วร้านที่สองแล้ว อร่อยมาก
อร่อยมาก
อยู่แยกเทพารักษ์นะคะ สี่แยกเทพารักษ์ ถ้าเกิดใครมาแวะมาอุดหนุนเฮียเขาได้ ร้านนี้อร่อยจริง เรากินกันมานานแล้วเป็นสิบ สิบปีละ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เอาผสมกันสามสิบสองถุงค่ะ ปกติขายขายสามสิบไหม
ยี่สิบสามสิบ
อ๋อโอเค ถ้างั้นก็ผสมกันสามสิบสองถุง
ตายละ
หนูขอถ่ายไปลง YouTube หน่อยนะ
<laughs>
หนูทำช่อง YouTube
นี่ ได้แล้วสองถุง ไปกลับรถ อ่าไหนๆไปตะลุยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสมาแล้วแล้วก็ข้าวมันไก่นะ ชื่อร้านอะไรนะตีน้อย
ตีน้อยไก่ตอน
อ่าตีน้อยไก่ตอนกินมาสองร้านแล้ว ก็ต้องมีของคาวนี่
กล้วยทอด
กล้วยทอดอร่อยสูตรนี้ดั้งเดิมกรอบใส่กอยด้วยใส่กอยกรอบๆด้วยขายมาสิบกว่าปีแล้วนะเดี๋ยวเราล้างมือก่อน
อืม
นะ
อืมเดี๋ยวนี้เราต้องพกแอลกอฮอล์ประจำ
ได้ไปไหนมาไหนต้องพกติดตัว ของคอเลยกันลืมเนี่ย
อืม ก่อนกินต้องล้าง
ก่อนกิน
เที่ยวได้แต่ต้องดูแลตัวเองเนาะ
ใช่
เที่ยวได้กินได้แต่ต้องดูแลตัวเอง
ล้างให้ ได้
ต้องอยู่กับมันให้ได้อ่ะ
แต่ที่จริงมันก็ต้องล้างน้ำเปล่าอีกครั้งเนาะ
ใช่
ที่จริงอ่ะไม่เป็นไรเราล้างมือละ
<laughs>
อย่างน้อยเราก็ได้ล้างเนาะนี่ มัน มันกรอบอ่ะ
มันมีอะไรบ้างเนี่ยซื้อมาซื้อมาถุงละสามสิบ
มันมี อ่ากล้วย
เขาขายยี่สิบสามสิบ
กล้วย ฟักทอง แล้วก็
ไหนขอดูหน่อย
สับปะรด
เนี่ยกล้วย
รู้แต่สับปะรดอะอร่อยมากเลย
แต่อันนี้เราสั่งเขารวมๆกันเพราะเราอยากชิมหลายๆอย่าง
อ่ารวมๆกัน มีฟักทองด้วยมั้ง
ใช่เราเราเราสั่งเขาหมดทุกอย่างเลย
อันไหนไม่รู้สับดูไม่ออกแล้วอันไหนไหม
ไม่รู้ มัน <laughs> มันพอมันชุบแป้งมันก็เหมือนกันหมดแล้วอะ
อ๋อใช่มันเหมือนกันหมดแล้วแต่แต่สับปะรดอร่อยนี่นี่
อ่ะ
นี่สับปะรดนี่ เนี่ย
เราขอเขาถ่ายป่ะ นาน
อืม
อร่อยเลย ทอดใหม่ๆ
อืม
ร้านนี้ขายมานานแล้วเหมือนกันละแวกที่เรามากินตรงเนี้ยค่ะ ขายมานานหมดเลย
อืม
คือขายมานานแล้วเป็นสิบปีสิบปีขึ้นไปกับทุกร้านอ่ะ
อืม อร่อยแป้งเขากรอบมากไม่อมน้ำมันนะ
อ่าแล้วเขาทอดใหม่ตลอดเนาะ
อร่อยใช่ กรอบแล้วไม่อมน้ำมันเฮ้ยอร่อยมากเหมือนเดิม ถ้าผ่านมาทุกครั้งผมจะมากินทุกครั้งเลยสี่แยกเทพารักษ์เนี่ย
อืม เป็นร้านเล็กๆนะร้านกล้วยทอดอ่ะเขาอยู่ติดกับร้านมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม อยู่หน้าร้านทองเยาวราช
อืม ลองสังเกตดูคือเขาจะมีกล้วยแขวนอยู่มั้ง
อืม
อร่อยไหมอันนี้คืออะไร
ฟักทอง
ฟักทองอ่ะ
แบบนิ่มๆนะโอ้โห
อร่อยเหรอ
มันมันอร่อยมากเลย อืม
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 เมื่อกี้กินอะไรได้ไปละสับปะรด
อืม อืม
ฟักทอง
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
มันเหลือง
ไอ้มันสีส้มอ่ะใช่ไหม
อืม มันไข่
เขาเรียกมันอะไรนะมันไข่
อืม
อ๋อ
อืม
อืมอร่อย อันนี้คือเรากินข้าวมาสองร้านแล้วนะเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเผื่อแบบ ใครไม่ได้ดูคลิปติดต่อกันอาจจะคิดว่าเออเพิ่งเริ่มแต่จริงไม่ใช่นะคะ เรากินมาสองร้านแล้ว
กินเหมือนเพิ่งกินอ่ะ
แล้วเราก็กินแต่แต่แต่ละที่เรากินพิเศษหมดเลยนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็พิเศษข้าวมันไก่ก็พิเศษ
อร่อย
อันนี้อันนี้กล้วยโอ้ยดูกล้วยดูกล้วยชิ้นนี่
กล้วย อืมอืม
เอานี่ เท่าหน้าแล้วกล้วยกล้วยกล้วยเท่าหน้าแล้ว
อืม
อร่อยไหม
อืม
คือกล้วยทอดอ่ะถ้าไม่อมน้ำมันแล้วแป้งแล้วแป้งกรอบคืออร่อย
ใช่ กรอบ เขาจะกรอบแบบมันจะแป้งมันจะพองนะ เดี๋ยวเอาให้ดู อืมอร่อยหมดทุกอย่าง
อร่อยอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปซื้ออีก
<laughs> อร่อยอีกแล้ว
อืม
จะหมดแล้วด้วย
อืม
จะหมดแล้วด้วย
ให้ดูอืมอืมอืมเนี่ย
อันนี้คือ สับปะรดปะ
อันนี้สับปะรด
อุ้ยสับปะรดเขาก็มาทำเนาะเขาเข้าใจทำเนาะ
อืม อืม
คือบางทีมองมันอาจจะไม่รู้ไงว่าเป็นอะไรเนาะ
อ่า อ่ะ ให้ตากล้องชิม
ชิมก่อน อือหือ
กรอบเนาะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
กรอบ
ไม่อร่อยอ่ะ
อืม อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
ใบเตย
<laughs> เฮ้ยสับปะรดเราไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อย อ๋อร่วงแล้ว
เออมัน
อร่อยอร่อย
จริงๆมันก็ มันอาจจะมีหลายๆที่เนาะแต่เราไม่เคยกินอ่ะ
อืม มันได้ความเปรี้ยวไง
ไม่เลี่ยน
นะอืม
อืมโอเค
อืม
ไป
ไปกลับบ้านได้แล้ว <laughs> อิ่มแล้ว
เราเรากลับบ้านกันดีกว่าวันนี้
อืมอิ่มแล้วแวะไม่ได้แวะไหนแล้วล่ะ
อืมยังไงถ้าว่างๆเดี๋ยวจะพามากินอีกนะคะตรงแยกเทพารักษ์เนี่ยมีของกินอีกเยอะเลย
ใช่ใช่ ว่าจะทำคลิปตะลุยกินแบบนี้แหละเดี๋ยวให้ว่างๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
อืม ตกกาแฟเนี่ยในร้านตรงนี้
ค่ะกาแฟมาอีกด้วย
โอ้โห แม่งไม่ขมชิบหาย
ไม่เขาก็เขาก็ชิมเขาก็
อืม
เป็นรสชาติของเขาว่าแต่ละร้านก็มีสูตรไม่เหมือนกัน
ขาปูอย่างขมอ่ะ
แต่ก็อร่อยอ่ะ
อ่าอร่อยอย่างนี้ขับรถตาตื่นเลยอ่ะ
อ่ะ อืม
ผมติดลิ้นอ่ะ
โอเค เดี๋ยววันไหนเราพามากินกันใหม่นะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยเนาะฝากกันติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านก่อน
อ่ะ แต่เจอคลิปหน้าครับ
ไปจ้ะ อ๋อแล้วอย่าลืมนะถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้เนาะยังไงอุดหนุนร้านค้ากันด้วยเนาะ
ได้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 นะสี่
แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
สี่แยกเทพรักษ์
ขอให้ปลอดภัยจากโควิดกับทุกคน
โอ้โห อ่า
โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ